ในปัจจุบันเครื่องมือที่ใช้เล่นเกมบนโลกก็มีอยู่มากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นมือถือ Nintendo Switch Xbox หรือแม้แต่เครื่องมหาเทพ resale อย่าง PlayStation 5 และไหนจะเครื่อง Steam Deck ที่เปิดตัวปั๊บก็ทำคนฮือฮากันยกใหญ่อีก ขนาดอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะเล่นเกมได้ มันก็ยังมี Doom ให้เล่น แต่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมแบบไหนก็ตาม เกมทุกเกมที่ถูกสร้างขึ้นมา มันก็ต้องมาจากคอมพิวเตอร์ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นี่แหละที่เป็นแพลตฟอร์มการเล่นเกมที่ยืดหยุ่นที่สุด อ่ะ ขอดักไว้ก่อนนะ ว่าผมพูดว่ายืดหยุ่นที่สุดไม่ใช่ดีที่สุด ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงยืดหยุ่นที่สุดน่ะเหรอ มันเป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถเข้าไปทำอะไรเกี่ยวกับตัวเกมก็ได้ถ้าเกิดความสามารถคุณถึง คุณจะ mod มาเล่นก็ได้ถ้าเกิดทำเป็น คุณจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อเล่นกับเพื่อนเองก็ทำได้ไม่ยาก หรือถ้าเกิด advance ขึ้นมาหน่อย คุณจะเขียนเกมขึ้นมาเองเลย แบบนี้ก็ทำได้ และต่อให้คุณเบื่อการเล่นเกม มันก็ยังสามารถนำไปทำอย่างอื่นได้อีก ก็จริงอยู่ที่เดี๋ยวนี้เครื่องคอนโซลมันก็สามารถดู YouTube ดู Netflix ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงคอมพิวเตอร์มันก็ยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นอยู่ดี ซึ่งด้วยการที่มันทำอะไรได้เยอะเนี่ยแหละ มันก็เลยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีเกมเถื่อนเยอะที่สุดในโลกตามไปด้วย และผมก็คิดว่าเกมเมอร์อย่างเราๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น fanboy เครื่องเกมไหนก็ตาม อย่างน้อยๆอ่ะคุณก็ต้องเคยเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์มากันบ้างทั้งนั้นแหละ และถ้าเกิดถามผมว่าผมชอบเล่นเกมในแพลตฟอร์มไหนมากที่สุด อันนี้ตอบยากมากว่าเครื่องไหน แต่ถ้าเกิดถามว่าชอบเครื่องไหนมากที่สุด คอมพิวเตอร์คือแพลตฟอร์มที่ผมรักมากที่สุดเลย คือผมยอมไม่มีแฟนทั้งชาติอะแต่ถ้าเกิดทั้งชาติห้ามผมแตะต้องคอมพิวเตอร์เลย อันเนี้ยยอมรับไม่ได้จริงๆ และในเมื่อผมรักมันได้ขนาดนี้ คอมเครื่องแรกจึงน่าจะเป็นอะไรที่ผมจำมันได้ดีที่สุด ดังนั้นในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกให้ฟังกัน เอาละมารับชมกันได้เลยครับ ในช่วงที่ผมซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเนี่ย ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยอยากจะได้มันมาก่อนเลยสักนิด เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นจากการที่เพื่อนผมมันให้ PS2 ยืมมาเล่นที่บ้าน ถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปเกมเก่าเล่าใหม่ Tenchu กับ Fatal Frame ของผมมาก่อน คุณก็น่าจะรู้กันนะว่าเพื่อนคนไหน คือไอตอนเล่นน่ะมันก็สนุกนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวก Fatal Frame Tenchu หรือว่า Resident Evil 4 ในตอนนั้น PlayStation 2 คือเครื่องเกมที่ผมชอบมากๆ แต่ของยืมยังไงมันก็คือของยืมอะนะ เมื่อเวลาที่ต้องคืนคือโคตรเศร้าเลย ผมก็เลยไปขอพ่อว่าพ่อซื้อ PS2 ให้ผมหน่อยได้ไหม พ่อผมก็แบบ เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ ก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะว่าคำเนี้ยหมายความว่ายังไง พอนานไปนานไปผมก็เลยแบบเอาวะ ไม่มีใครซื้อให้ งั้นกูซื้อเองก็ได้ เก็บเอาจากเงินค่าขนมเนี่ยแหละ ช่วงนั้นคือผมได้เงินมากี่บาท ผมเก็บเรียบเลย วันวันหนึ่งผมใช้แค่นั่งรถไปกับโรงเรียนประมาณ 12 บาท กินข้าวกลางวันรวมน้ำประมาณ 30-35 บาท ส่วนมื้ออื่นกินที่บ้านอย่างเดียว ขนมไม่เคยกิน แล้วก็มีค่าเข้าร้านเกมอีกอาทิตย์ละ 40 บาทโดยประมาณ แล้วก็มีงานจ็อบเล็กๆน้อยๆ พวกสอนดนตรีให้รุ่นน้อง มีงานอะไรที่เขาจ้างเราทำได้คือทำหมด ผมใช้เวลาเกือบปีในการเก็บเงินประมาณ 14,000 บาท มันถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับเด็กอายุ 16 ที่ยังไม่ได้ทำงานในตอนนั้น พอได้เงินขนาดนี้ผมก็ไปบอกพ่อผมว่าพาผมไปซื้อ Play 2หน่อยได้ไหม เพราะว่าผมไปสะพานเหล็กเองไม่เป็น แต่ด้วยความที่พ่อผมเขาไม่ค่อยว่าง เขาก็เลยเลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนจนแบบผมเริ่มไม่อยากได้อะจนมีวันหนึ่งผมกับเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยต้องรวมตัวกันไปทำรายงานอะไรสักอย่างในห้องคอม และผมก็จำได้ว่าผมหงุดหงิดมากที่แบบทำไมกูต้องแย่งคอมพิวเตอร์กันใช้วะเนี่ย เพื่อนผมคนหนึ่งมันก็เลยบอกว่ามึงก็ซื้อคอมไปเลยดิ มึงมีเงินเก็บไม่ใช่หรอ แล้วมึงก็รู้ไว้ด้วยนะ เกม Play 2อ่ะมันก็สามารถเล่นบนคอมได้ถ้าเกิดแรงพอ ก็คือหมายถึง Emulator อ่ะ ผมก็แบบเฮ้ยจริงดิ งั้นมึงอะแหละพากูไปซื้อคอมหน่อยเพราะว่ามึงน่าจะรู้เยอะ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนมันก็เลยพาผมไปร้านคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่ง ร้านนี้อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีบางมดแถวๆบ้านผมเนี่ยแหละ ถ้าเกิดคุณรู้จักคุณก็น่าจะรู้ว่าแถวนั้นอะร้านเกมและก็ร้านขายคอมพิวเตอร์โคตรเยอะ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลย ผมก็เลยบอกเพื่อนว่างั้นมึงอะไปคุยให้กูหน่อย เดี๋ยวกูกดเงินแล้วตามไป พอไปถึงที่ร้านก็จ่ายเงินแล้วพี่เขาก็ประกอบคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยเลย เบ็ดเสร็จมันตกอยู่ประมาณ 12,500 บาท สเปคก็คือ Intel Celeron 1.8 RAM 1 GB และก็ Power Supply 450 วัตต์ และการ์ดจอของ NVIDIA ที่ผมจำรุ่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าจำได้แค่ว่า VRAM 512 MB แล้วก็มีเมนบอร์ด มีเคส มี DVD drive มีฮาร์ดดิสก์อีก 500 GB และก็ Windows XP ที่แน่นอนว่าเป็นของเถื่อน อันนี้คือสเปคเมื่อ 11-12 ปีที่แล้วนะ ไม่รู้ว่าโดนฟันไปหรือเปล่า และก็โชคดีอย่างหนึ่งที่พวกจอ พวกคีย์บอร์ด พวกเมาส์อะไรพวกเนี้ยผมได้รับสืบทอดมาจากคอมเก่าของพี่ชาย และวินาทีแรกที่ผมยกมาบ้าน ผมรู้สึกตื้นตันและก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะ คิดดูเงินเก็บที่เราเก็บมาเกือบปี อดกินเขียมกินเพื่อเครื่องที่เราไม่เคยอยากจะได้มาก่อน แต่ว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเด็กอายุ 16 ถ้าเกิดถามผมว่าผมภูมิใจอะไรที่สุดในชีวิต ผมว่าก็ไอคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แหละที่ผมภูมิใจมากที่สุด ส่วนเรื่องประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงมัน work ไหม เกมแรกที่ผมลองเล่นก็คือ Resident Evil 4 เวอร์ชัน PC ซึ่งแน่นอนว่าทุกเกมและก็ทุกโปรแกรมในเครื่องนี้มันคือของเถื่อนทั้งหมด แต่ยังไงซะผมก็สามารถเล่นมันได้อย่างลื่นไหล แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่รู้ว่าทำไม คือตัวเกมมันไม่มี cutscene คือฉากไหนที่เจอ cutscene มันจะตัดข้ามไปเลยข้ามมา gameplay ไปเลย ผมก็เลยไปซื้อแผ่นใหม่มาลง รอบนี้คือเล่นได้ปกติมี cutscene แต่ว่าตัวเกมกระตุก เอ๊ะ ยังไงเกิดอะไรขึ้น ผมเลยมานั่งคิดสมมุติเล่นๆว่าถ้าเกิดเราไปก๊อปไฟล์ MP4 จาก cutscene ในแผ่นที่เล่นได้ไปวางในโฟลเดอร์ของอันที่ไม่มี cutscene อ่ะมันจะเป็นยังไง สรุปมัน work มันเล่นได้เฉยเลย เล่นได้แบบไม่มีปัญหาเลย ลื่นด้วยแถมมี cutscene ด้วย นั่นคือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่า โอ้ กูนี่มันช่างเก่งคอมจริง ๆ เลยนะเนี่ย แต่หลังจากนั้นแค่เพียง 2 วัน คือแค่เพียง 2 วัน อาการดื้อของคอมพิวเตอร์มันก็เริ่มออก อาการก็คือมันกดเปิดเครื่องแล้วไฟขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ดับไป ผมหัวเสียมากเลยในตอนนั้น แบบซื้อมา 2 วัน มึงเอาแล้วเหรอ และก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมไม่ยอมยกไปร้าน แม้ว่าจะซื้อมาได้เพียง 2 วัน ผมทำการรื้อทุกอย่างในเครื่องออกด้วยตัวเอง โชคดีคือที่รื้อแล้วประกอบกลับเข้าไปได้ใหม่ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่เลยว่ากูจะรื้อไปเพื่ออะไรในตอนนั้น แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะตั้งแต่นั้นมาผมก็สามารถประกอบคอมพิวเตอร์เองได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคนสอน แต่สุดท้ายผมก็จนปัญญาต้องยกไปร้านอยู่ดี สรุปสาเหตุเลยก็คือ power supply มันไม่พอ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นรุ่น 550 วัตต์ให้ จริงๆ ผมว่ามันไม่ได้ไม่พอหรอก มันกากมากกว่า และหลังจากนั้นอีกแค่เพียง 3 วัน แค่ 3 วัน อาการมันมาอีกแล้ว อาการรอบนี้คือเล่นแล้วค้าง ค้างแบบค้างดื้อๆไปเลย และผมก็สังเกตว่ามันมีมดเดินมาตามสายไฟแล้วก็เข้าไปในคอม สรุปสาเหตุก็คือมดแดงมันยกพวกเข้าไปทำรังในฮาร์ดดิสก์ ในวินาทีนั้นคือแบบไอ้เวรเอ้ยคอมกูซื้อมาด้วยเงินเก็บทั้งปี แต่ว่ามีอายุขัยได้เพียงแค่ไม่กี่วัน เพราะว่ามดอยากจะทำรัง หัวนี่แบบไหม้พลึบเลยในตอนนั้น อันนี้เป็นข้อคิดไว้เลยก็แล้วกัน ถ้าเกิดคุณเห็นพวกมดมาเดินตามโต๊ะคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่ให้กำจัดมันทันที ด้วยความที่คอมพิวเตอร์มันมีอุณหภูมิเหมาะในการทำรัง และถ้าเกิดมดมันรู้ว่าที่นี่ปลอดภัยไม่มีอะไรมาคุกคาม มันก็จะพาลูกพาหลานมาทำรัง เท่านั้นแหละ เรียบร้อย ดังนั้นถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินก็กำจัดมันซะ แต่อย่างน้อยในเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผมรู้จักอะไรมากขึ้นไปอีก อย่างแรกเลยผมรู้ว่าอาการ section bad บนฮาร์ดดิสก์มันเป็นยังไง คือฮาร์ดดิสก์มันเสีย แต่มันก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันมีอาการเขียนอ่านไปยังจุดที่ bad เมื่อไหร่ก็นั่นแหละคอมพิวเตอร์คุณอาจจะมีปัญหา อย่างเดียวที่พอจะทำได้ก็คือลง Windows ใหม่เรื่อยๆ เวลามันมีปัญหา และใครล่ะจะลง Windows ให้ ก็ไอ้เพื่อนคนเดิมที่พาผมไปซื้อคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ช่วงนั้นคือผมยกคอมไปบ้านเพื่อนคนนี้บ่อยมากๆ และด้วยความที่ผมเห็นมันทำเป็นประจำ ผมก็เลยครูพักลักจำจนสามารถทำเองได้เป็น ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเหตุการณ์คอมพิวเตอร์เปิดไม่ติดกับฮาร์ดดิสก์พังในตอนนั้น มันจะกลายเป็นทักษะที่ทำให้ผมมีอาชีพเสริมมาจนถึงปัจจุบันได้ในตอนนี้ คอมเสียไปถามพี่โต๊ดลง Windows ไม่เป็นไปถามพี่โต๊ดจะซื้อคอมใหม่ก็ยังต้องไปถามพี่โต๊ดแหมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อย่างมีเหตุการณ์หนึ่งปุ่ม power ของเคสมันเสียมันเปิดไม่ได้ ช่างก็บอกผมว่ามันซ่อมยากนะ ซื้อเคสใหม่ไปเลยดีกว่า ผมก็เลยมานั่งคิด เอ๊ะ ถ้าเกิดเราเอาขั้วของปุ่มรีเซ็ตมาเสียบแทนมันจะเปิดได้ไหม สรุป เอ้า ได้ผลเฉยเลย เป็นอีกครั้งเลยที่ผมรู้สึกว่าเรานี่มันอัจฉริยะจริง ๆ แล้วกับคอมเครื่องเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ผูกพันกับผมมากๆ เวลาที่ผมนอนดึกนอนไม่หลับ ผมก็จะมานั่งเปิด Left 4 Dead เล่น บรรยากาศมืดๆหลอนๆ แล้วเล่นเกม Horror เนี่ยโคตรได้ feel เลย และเกมที่ผมเล่นบนคอมเครื่องนี้แบบบ้าคลั่งก็ไม่ได้มีแค่ Left 4 Dead มันมีอีกหลายเกมที่ผมเคยเอามาพูดในเกมเก่าเล่าใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Devil May Cry 4 Dead Rising 2 BioShock 2 Grand Theft Auto San Andreas หรือแม้แต่เกมที่เล่นอย่างทะลุทะลวงอย่าง Resident Evil 5 ผมก็เล่นบนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ แม้ว่าจะเล่นแล้วมันจะไม่ถึง 60 เฟรมก็เหอะ อย่าว่าแต่ 60 เฟรมเลย 30 เฟรมยังไม่ถึง แต่แค่นั้นผมก็ถือว่าผมมีความสุขมากๆแล้ว แต่ก็น่าเสียดายที่มันแรงไม่พอที่จะเล่นเกมจาก Emulator PS2 และความผูกพันของผมมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเล่นเกม ในเวลาที่อกหัก ผมก็ใช้เปิดเพลงเศร้าเพื่อปลอบใจ ในเวลาที่มีความสุข ผมก็ใช้เปิดหนังเปิดการ์ตูนดู เวลาที่เล่นดนตรีซ้อมดนตรี ผมก็ใช้มันเป็นสื่อในการหาความรู้ เพลงแรกที่ผมหัดแต่งขึ้นมา ผมก็อัดมาด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ คือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แหละที่มันอยู่เป็นเพื่อนผมมาตลอดเวลาเกือบ4 ปี เล่นๆซ่อมๆมีความสุขและก็ความทุกข์อยู่กับมันทำเงินจากมันมาได้ก็เยอะ จะเสียเงินไปกับมันก็เยอะไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ว่าน่าเสียดายมากในช่วงมหาลัยอ่ะผมต้องไปอยู่หอ การจะต้องยกคอมทั้งเครื่องที่เก่าแล้วไปไปมาๆผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เหมาะเท่าไหร่ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องขายมันทิ้ง เพราะยายผมบอกว่ามันเกะกะบ้าน แถมตอนนั้นผมมีโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่พอดี ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มัน สุดท้ายก็เลยแบบเอาวะ ขายก็ขาย ก็เลยขายไปในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทได้มั้ง เสียดายหนังญี่ปุ่นที่อยู่ในเครื่องนั้นเป็นบ้าเลย จำชื่อวาร์ปไม่ได้ซะด้วย และนั่นก็เป็นการปิดตำนานคอมเครื่องแรกของผมไปอย่างสมบูรณ์ และผมเอามาเล่าให้ฟังทำไม เพราะว่ามันเป็นแค่คอมเครื่องแรกเท่านั้นเหรอ คือสำหรับผมมันไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ใช้งานทั่วๆไปครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมสนใจเทคโนโลยี สนใจการเขียนโปรแกรม สนใจเรื่องฮาร์ดแวร์ต่างๆ หรือแม้แต่การสนใจในการที่จะสร้างเกม ซึ่งมันก็เป็นเพราะไอ้เรื่องพวกนี้แหละที่ทำให้ผมยังมีกินมีใช้อยู่แม้ว่าจะไม่มีงานประจำทำในทุกวันนี้ เวลาที่ถ้าเกิดจะต้องทำงานน่ะขอเป็นงานอะไรก็ได้ที่ต้องอยู่กับคอมพิวเตอร์ ตัดต่อเขียนโค้ดปั้นโมเดลเล่นเกม หรือแม้แต่จะต้องจ้องกราฟเหรียญคริปโตเฉยๆผมก็มีความสุขแล้ว เวลามีเงินผมไม่เคยสนใจเรื่องเที่ยวเรื่องรถอะไรพวกนี้เลยนะ ทุกอย่างขออุทิศให้กับคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเท่านั้น และถ้าเกิดในอนาคตผมไม่ได้ขัดสนเรื่องเงิน ผมว่าอุปกรณ์มันจะต้องงอกเงยออกมาเยอะกว่านี้แน่นอน ใครที่ติดตามผมใน Facebook ก็น่าจะเห็นแหละว่าผมชอบทำโน่นทำนี่กับคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา พอมองย้อนกลับไปผมก็คิดถูกมากๆเลยนะ ที่ตัดสินใจซื้อคอมพิวเตอร์ในตอนนั้น เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดในตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อมันมา ในวันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้มานั่งทำงานแบบนี้ในที่ตรงนี้ก็ได้ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคอมพิวเตอร์เครื่องแรกได้กันมายังไง ได้มาตอนอายุเท่าไหร่ และก็มีความทรงจำอะไรบ้าง อย่าลืมเอามาแชร์ให้อ่านกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ประมาณนี้กันละกัน เป็นไง เรื่องราวคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของผม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขายเป็นว่าเล่นแบบ PS4 ก็เหอะ แต่ว่าเปลี่ยนชิ้นส่วนและก็ซ่อมเป็นว่าเล่นแทน ถ้าเกิดมีคนสงสัยว่า อ้าว ไหนบอกว่ารักมากแล้วขายทิ้งทำไม อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคอมพิวเตอร์มันไม่ใช่ของเก่าที่เก็บแล้วจะมีค่า ถ้าเกิดเก็บไว้นานแล้วไม่ได้ใช้ มันก็จะกลายเป็นเพียงได้แค่ขยะอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ถ้าเกิดมีงบมีทุนอัปเกรดก็ขายหรือว่าให้คนที่เขาต้องการไปผมว่าน่าจะดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ ถึงผมจะรักของหวงของมากแค่ไหนก็ตาม แต่ผมก็ไม่ใช่คนยึดติดนะ อะไรที่มันดีกว่าหรือว่าคุ้มทุนกว่า เราก็ควรจะปล่อยไปดีกว่า ให้ความรู้และก็ประสบการณ์ดีๆ มันอยู่ในความทรงจำของเราแค่นั้นก็เพียงพอแล้วแหมคำคมสุดท้ายนี่ซึ้งจังเลย เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ